เอ็มบุษราคัมเคยเหลิงพ่อรวยเตือนสติอย่าอิจฉาถ้าเห็นใครติดหรูหม่ำจ๊กมกควงเอ็มบุษราคัมลูกสาวเปิดใจในรายการตีสิบเดย์โดยตอนหนึ่งได้เล่าย้อนเหตุการณ์ลูกสาวโดดเรียนไปดูหนังกับเพื่อนเอ็มเผยกำลังอยู่ในโรงหนังพ่อโทรมาระเบิดลงกลับบ้านไปพ่อไม่ตีลงโทษให้คัดลายมือเหมือนเด็กเอ็มอยู่ม.5 แล้วเลยเขียนจดหมายระบายความในใจกะทำให้พ่อเข้าใจเพราะพ่อก็เคยเป็นวัยรุ่นเอ็มแค่คิดว่าเป็นรสชาติหนึ่งของชีวิตแต่ไม่เลยพ่อก็มองมุมของพ่อหม่ำกล่าวว่าเราคิดว่ามีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งที่สองหัวอกพ่อลูกผู้หญิงโดดเรียนกับใครไปกับเพื่อนผู้หญิงหรือผู้ชายด้านเอ็มเผยว่าพ่อมองว่าเราเชื่อฟังครูได้แต่ทำไมไม่เชื่อฟังพ่อแต่เราก็คิดมุมของเราตอนนั้นเป็นวัยรุ่นเอาความคิดเราเป็นที่ตั้งก็งัดกันเลยไม่คุยกันถามว่าไม่คุยกันเป็นเดือนเอ็มกล่าวว่าไม่คุยกันเลี่ยงกันเราเหมือนกันเวลาโกรธโมโหจะไม่ระเบิดอารมณ์ใส่กัน